สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของความเชื่อโบราณเกี่ยวกับการแขวนปฏิทินภายในบ้าน โดยเฉพาะในปี 2569 ปีม้าไฟ ซึ่งมีตำแหน่งที่ห้ามแขวน เพราะเชื่อว่าจะทำให้เงินทองรั่วไหล และโชคลาภหายไป 3 จุดอันตราย ห้ามแขวนปฏิทินเด็ดขาด จุดที่ 1 เหนือประตูบ้านหรือประตูห้อง เหตุผลก็คือประตูเปรียบเสมือนปากมังกรที่รับโชคลาภ การแขวนปฏิทินสัญลักษณ์ของกาลเวลาและความเสื่อมไว้เหนือประตู จะขวางกั้นพลังมงคล ทำให้เงินมาไวไปไว หรือเก็บเงินไม่อยู่ ผลกระทบ การเดินลอดปฏิทินทุกวันจะทำให้คนในบ้านรู้สึกเครียด กดดัน และมีอารมณ์ร้อนวูบวาบได้ง่าย จุดอันตรายที่สองนั่นก็คือปลายเตียงหรือจุดแรกที่เห็นเมื่อตื่นนอน เหตุผลก็คือ การตื่นมาเจอการนับถอยหลังของวันเวลา หรือตารางงานที่อัดแน่น จะกระตุ้นจิตใจใต้สำนึกให้เกิดความกังวลและเหนื่อยล้าตั้งแต่วันเริ่ม จุดห้ามแขวนปฏิทินอันตรายที่สุดจุดที่ 3 นั้นก็คือ ตรงข้ามกับหิ้งพระ หรือที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหตุผลก็คือ ปฏิทินเป็นตัวแทนของเรื่องทางโลก มีความไม่เที่ยง ส่วนพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ เมื่อวางประจันหน้ากัน พลังมงคลจะถูกบังบดบัง ทำให้ทำบุญแล้วไม่เห็นผล หรือโชคลาภไม่เข้าตัวสำหรับตำแหน่งมหาโชคที่ควรแนะนำให้แขวนปฏิทิน ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ ห้องครัว ห้องครัวเปรียบเสมือนคลังสมบัติ ช่วยให้มีกินมีใช้ตลอดปี แต่ห้ามแขวนตรงกับประตูครัว บนโต๊ะทำงาน วงเล็บด้านซ้ายมือ เป็นตำแหน่งมังกรเขียว ส่งเสริมอำนาจวาสนาและการงานให้ราบรื่น จุดที่2นั่นก็คือทิศเหนือของห้องรับแขก ทิศนี้รวบรวมพลังแห่งโชคลาภและการงานที่มั่นคงสำหรับปี 2569 สำหรับข้อควรระวังเพิ่มเติม ท่านว่า ห้ามแขวนปฏิทินเก่าทับซ้อน การปล่อยปฏิทินเก่าที่หมดเวลาแล้วไว้ในบ้าน เปรียบเสมือนการสะสมพลังงานที่ตายแล้ว จะดึงดูดความเสื่อมและโรคภัย ระดับการแขวนไม่ควรแขวนสูงเกินระดับสายตา จนต้อง เงยหน้ามอง และจะทำให้คนในบ้าน ต้องแบกรับภาระหนักจนเกินกำลัง หากคุณมีปฏิทินแขวนอยู่ในจุดต้องห้าม แนะนำให้รีบย้ายไปยังตำแหน่งมงคล เช่นห้องทำงานหรือห้องครัว เพื่อเป็นการเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้าบ้านได้อย่างเต็มที่ จุดที่อันตรายที่สุดและถือเป็นข้อห้ามที่รุนแรงที่สุดตามความเชื่อโบราณ ก็คือการแขวนปฏิทินไว้เหนือประตูบ้าน หรือประตูห้องต่างๆ ห้ามโดยเด็ดขาด 2. อย่าปล่อยให้ปฏิทินเก่าแขวนทิ้งไว้ในบ้าน อย่าเอาปฏิทินใหม่ไปแขวนทับซ้อนทิ้งไว้กับปฏิทินอันเก่า 3. อย่าแขวนปฏิทินไว้บนปลายเตียง 4. อย่าแขวนปฏิทินไว้ตรงข้ามกับหิ้งพระ หรือที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน 5. อย่าแขวนปฏิทินสูงเกินระดับสายตา 6. ควรแขวนปฏิทินไว้ที่ห้องทำงาน หรือห้องครัว แต่ที่ห้องครัวห้ามแขวนไว้ตรงกับประตูครัวเด็ดขาด ควรวางไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ 7. บนโต๊ะทำงาน ปฏิทินควรอยู่ตำแหน่งด้านซ้ายมือของผู้ที่นั่งทำงาน 8. ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น ทิศทางที่เหมาะสมที่สุดคือทางทิศเหนือ 9. ถ้ามีรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธเจ้า ก่อนจะนำปฏิทินเก่าออกจากบ้าน ควรจะมีการอธิษฐานจิตขอขมา และขอบคุณที่วันเวลาในปีที่ผ่านมาได้มอบให้ บทเรียนและสิ่งดีๆให้กับเรา 10. หากปฏิทินนั้นมีรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไม่สะดวกที่จะเก็บไว้เป็นของสะสม วิธีที่ดีที่สุดควรเอาไปทำลายที่เหมาะสมและลับตาคน หรือที่เรียกว่าที่ระโหฐาน 11. ไม่ควรทิ้งลงในถังขยะร่วมกับเศษอาหาร หรือสิ่งสกปรกเด็ดขาด 12 ส่วนปฏิทินตั้งโต๊ะที่ไม่มีรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรนำไปบริจาคให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอด เพื่อนำไปทำสื่ออักษรเบรล ฮวงจุ้ยปฏิทิน เคล็ดลับเปลี่ยนกระดาษบอกเวลาให้เป็นแผนที่ดึงดูดทรัพย์ หลายคนอาจจะมองว่าปฏิทินเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับบอกวันเดือนปี แต่ในทางฮวงจุ้ยและความเชื่อโบราณ ปฏิทินคือตัวกำหนดจังหวะชีวิต และทิศทางพลังงานภายในบ้าน หากจัดวางในตำแหน่งที่ถูกต้องจะกลายเป็นเครื่องมือดึงดูดโชคลาภและโอกาสดีๆอย่างไม่ขาดสาย แต่ในทางกลับกัน หากวางผิดตำแหน่งหรือปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรม ก็อาจจะกลายเป็นจุดรั่วไหลของเงินทอง ที่จะทำให้คุณทำงานหนักเท่าไหร่ก็เก็บเงินไม่อยู่โดยไม่รู้ตัว จุดสำคัญที่ไม่ควรละเลยก็คือ สภาพของปฏิทิน การปล่อยปฏิทินเก่าที่หมดอายุไปแล้ว หรือปฏิทินที่ฉีกขาด รุ่งริ่งยังแขวนอยู่ในบ้าน เปรียบเสมือนการดึงดูดพลังงานที่ถดถอย และอดีตที่จบไปแล้วกลับเข้ามาขัดขวางความเจริญในปัจจุบัน เช่นกรณีตัวอย่างของพ่อค้าออนไลน์ที่ยอดขายตกฮวบ เพียงเพราะแขวนปฏิทินเก่าที่ขาดไว้ตรงประตูทางออก ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยถือเป็นการดูดซับให้ถอยหลัง และทำให้โอกาสทางการค้าหลุดลอยไปได้ง่าย ตำแหน่งทองคำที่เหมาะสมที่สุดในการแขวนปฏิทิน เพื่อเรียกทรัพย์ก็คือ ห้องโถงกลางบ้าน หรือห้องรับแขก เนื่องจากเป็นจุดศูนย์รวมพลังงาน และเป็นพื้นที่ที่เปิดรับสิ่งดีๆเข้าสู่บ้าน การแขวนปฏิทินในจุดที่มองเห็นได้ชัดเจน ในบริเวณนี้จะช่วยให้ชีวิตมีแบบแผน และดึงดูดพลังความมั่งคั่งให้ไหลเวียนได้ดีขึ้น นอกจากนี้ การเลือกรูปแบบบนปฏิทินที่มีความหมายเป็นมงคล เช่นรูปวัดรูปปลาหรือสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ยังช่วยเสริมพลังบวกให้กับผู้ที่อยู่อาศัยได้ดีอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ตำแหน่งการวางแล้ว พิธีเบิกเนตรปฏิทิน หรือการกำหนดจิตใจให้พร้อมรับโชคลาภในวันใหม่ ก็เป็นสิ่งสำคัญ การเริ่มต้นทำเครื่องหมายหรือวงกลมในวันสำคัญที่เป็นวันรับทรัพย์ จะเป็นการประกาศเจตนาหรือเจตจำนงต่อพลังจักรวาล ว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเปิดรับความสุขและความสำเร็จในทุกวันที่กำลังจะมาถึง การจัดฮวงจุ้ยด้านปฏิทินจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เป็นศิลปะของการจัดการเวลา และก็พื้นที่ ให้สอดประสานกันเพื่อสร้างแรงดึงดูดต่อความโชคดี ลองสำรวจดูรอบบ้านในวันนี้ว่า ปฏิทินของคุณอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม และมีสภาพที่พร้อมนำทางคุณไปสู่ความมั่งคั่งแล้วหรือยัง เพราะเพียงการขยับเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเฮงที่ยิ่งใหญ่ตลอดทั้งปี สำหรับรายละเอียดเรื่องทิศทางแขวนปฏิทินเพื่อดึงดูดทรัพย์และโชคลาภตามหลักฮวงจุ้ย ในปี 2569 สรุปจุดสำคัญได้ดังต่อไปนี้ ทิศมงคลสำหรับการแขวนปฏิทิน ปี 2569 ในปีนี้ทิศทางของดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลง ทิศที่ควรเน้นเป็นพิเศษเพื่อกระตุ้นโชคลาภมีดังนี้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ปีนี้เป็นจุดโฟกัสของเงินล้าน ดวงหมายเลข 9 การแขวนปฏิทินที่มีรูปภาพมงคลในทิศนี้จะช่วยส่งเสริมเรื่องโอกาสใหม่ๆ และความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ทิศตะวันออก เป็นตำแหน่งของดาวแห่งโชคลาภดาวหมายถึงเลข 8 ช่วยหนุนเรื่องทรัพย์สินและอสังหาริมทรัพย์ ควรจัดวางปฏิทินให้เป็นระเบียบและอาจจะประดับด้วยต้นไม้ใบเขียวใกล้ๆเพื่อหนุนพลังการเติบโต ทิศเหนือ หากต้องการให้ผู้ใหญ่เอ็นดูหรือมีคนคอยช่วยเหลือ support แนะนำให้ใช้ทิศนี้เพราะเป็นตำแหน่งของดาวขุนนาง ดาวหมายเลข 6สำหรับจุดต้องห้ามควรหลีกเลี่ยงก็คือเลี่ยงเด็ดขาดก็คือทิศใต้ ในปี 2569 ทิศใต้เป็นทิศของดาวเบญจเพส ดาวหมายเลข 5 ซึ่งเป็นดาวร้ายที่นำพาอุปสรรคและการเงินติดขัดไม่ควรแขวนปฏิทินหรือทำกิจกรรม ที่จะทรงสร้างความสั่นสะเทือน ในทิศนี้ ประตูทางออกห้ามแขวนปฏิทินไว้ตรงกับประตูทางออกพอดี เพราะเชื่อว่า จะเป็นการส่งพลังงานเวลา และโชคลาภให้ออกไปจากบ้าน จุดอับหรือใต้คานการแขวนในที่มืดหรือถูกกดทับด้วยคานบ้าน จะทำให้ชีวิตราบรื่นยากและพบเจอแต่แรงกดดัน สำหรับเคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อเรียกทรัพย์ นั่นก็คือให้ติดระดับสายตา ควรแขวนปฏิทินในระดับที่พ้นสายตาขึ้นไปเล็กน้อย เพื่อสื่อถึงความก้าวหน้าและการมองไปข้างหน้าไม่ควรวางต่ำจนเกินไป สำหรับภาพมงคล หากเป็นปฏิทินแบบแขวนแนะนำให้เลือกรูปที่เป็นสิริมงคลเช่นรูปปลา รูปความมั่งคั่ง รูปเรือสำเภาค้าขายร่ำรวย หรือรูปธรรมชาติที่ดูสงบและสดชื่น รูปส้มเงินทองความโชคดี ความสะอาดของปฏิทินจะต้องไม่อับชื้นมีฝุ่นเกาะหนาและสิ่งที่สำคัญก็คือ เปลี่ยนแผ่นใหม่ ให้ตรงตามเดือนปัจจุบันเสมอ อย่าปล่อยให้เป็นเดือนที่ผ่านมาแล้ว เพราะจะทำให้พลังงานชีวิตหยุดนิ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ